เด้อเพื่อนๆ เอ้ย ยายกับลูกสาวพากันมาเอาอันหน่อไม้เปียงหลายแท้ เบิ่งเด้อ ถนนใหญ่ เขาสิว่าพวกนี้เฮ็ดหยัง เขาสิว่าล่ะ คือโพดคือเหลือ คันรู้จักหม่องมันก็บ่อึดหม่องกิน คันรู้จักหม่องก็บ่อึดแต่หม่องกิน เตี้ยเอ้ย ยายเลี้ยงอี บ่เห็นนำยายดอกคุณนะ ข้าวโพดกะเหลือ ข้าวโพดกะเหลือ รถฝรั่งเขาไกลไป เขาสิว่าอัน ซุมนี้เฮ็ดหยัง เอเชียซุมนี้เฮ็ดหยัง เขาสิว่า ที่เขาสิมาจับซะ ที่เขาสิมาจับแม่กับลูกซะ เขาตัดถิ่มก็มีอยู่ดอก คุณนะ เป็นสวนอันนั้นเขา สวนใกล้โบสถ์เขา นี่นะ ข้าวโพดกะเหลือ หน่อไม้น่ะซบลบอยู่วัดเนี่ย หลายหลายเพื่อนๆ มาอยู่หลายปีแล้วนะ เฮาก็เห็นนี่แหละ เฮาก็มาพ้อนี่แหละ บ่รู้จักหม่องมัน นี่นะ ใกล้ทางมัน รถเขาแล่นวุ่นๆ อยู่ ละเด้อ สต็อปก่อน คลิปนี้ก็ได้ หลายๆ นี่นะ จักหน่อไม้อีหยัง จักหน่อไม้อีหยังดอก หน่อไม้อัน เป็นดอนบักใหญ่เลย เป็นดอนบักใหญ่ สต็อปก่อนเด้อ บายเพื่อนๆ